ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของ MiwDopper Channel นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงคุณประโยชน์ของน้ำผึ้งแสนหวานแสนอร่อยของเรา ที่เรารับประทานกันอยู่เกือบทุกๆวันนี้นะครับ ว่ามีประโยชน์อย่างไรบ้างไปรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับหนึ่งเลยนะครับ น้ำผึ้งสามารถลดอาการไอได้นะครับ จากการวิจัยนะครับ เผยว่าน้ำผึ้งนะครับมีสรรพคุณเทียบเท่ากับยาปฏิชีวนะเบาๆ สามารถกำจัดเชื้อไวรัสที่ทำให้เกิดอาการไอได้นะครับ โดยเฉพาะคนที่ไอเรื้อรังไม่ยอมหายนะครับ ลองกินน้ำผึ้งวันละ 2 ช้อนชา แล้วดื่มน้ำอุ่นตามนะครับ อาการไอจะค่อยๆบรรเทาลงนะครับ2นะครับ น้ำผึ้งนะครับนอกจากช่วยอาการไอแล้วนะครับ ยังบรรเทาเรื่องอาการเจ็บคอได้ด้วยนะครับ ในเมื่อน้ำผึ้งนะครับแก้ไอได้นะครับ อาการไวรัสลงคอ จนทำให้รู้สึกเจ็บคอก็สามารถหายได้ด้วยน้ำผึ้งก็เช่นกันนะครับ ยิ่งหากจิบน้ำผึ้งผสมน้ำอุ่นนะครับ แล้วบีบน้ำมะนาวลงไปนิดหน่อยนะครับ รับรองนะครับ อาการไอของท่านก็จะเบาลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ 3นะครับ แก้อาการท้องผูกนะครับสำหรับคนที่ถ่ายลำบากนะครับ ฟังข้อนี้เลยนะครับ เพราะว่าในน้ำผึ้งนะครับแอบซ่อนไพโบโอติกนะครับ แถมยังเป็นมิตรกับแบคทีเรีย ประเภทแลคโตบาซิลลัสนะครับ ดังนั้นจึงจิบน้ำผึ้งผสมกับน้ำอุ่นก่อนนอนนะครับ ตื่นเช้าขึ้นมารับรองว่าถ่ายสบายท้องโล่งแน่นอนนะครับ 4นะครับ น้ำผึ้งยังสามารถรักษาโรคกระเพาะได้ด้วยนะครับ เนื่องจากในน้ำผึ้งนะครับมีฤทธิ์สมานแผลจึงรักษาแผลในกระเพาะอาหารของผู้ป่วยที่เป็นโรคกระเพาะได้นะครับ โดยเฉพาะคนที่มีอาการโรคกระเพาะในระยะเริ่มต้นนะครับ ควรรับประทานวันละ 1 ช้อนชาเป็นประจำนะครับ 5นะครับ น้ำผึ้งยังสามารถรักษาแก้โรคนอนไม่หลับได้ด้วยนะครับ นักโภชนาการจากชิคาโกนะครับ แนะนำให้ผู้ป่วยที่นอนไม่หลับนะครับ เป็นประจำเลยครับ กินน้ำผึ้งวันละ 1 ช้อนชาก่อนเข้านอน 30 นาที ด้วยเหตุผลนี้นะครับว่าน้ำผึ้งให้ความหวานกับร่างกาย จึงไปกระตุ้นให้ร่างกายผลิตอินซูลิน และหลั่งเซโรโทนิน ฮอร์โมนแห่งความสุขออกมาได้นะครับ จากนั้นเซโรโทนินนะครับจะไปเปลี่ยนตัวเองเป็นเมลาโทนินนะครับ ฮอร์โมนที่จะพาให้รู้สึกง่วง และรู้สึกอยากหลับอยากนอนนั่นเองนะครับ 6 นะครับ น้ำผึ้งสามารถบรรเทาอาการโรคภูมิแพ้ได้นะครับ เพราะในน้ำผึ้งนะครับมีฤทธิ์คล้ายสารต้านการอักเสบนะครับ จากการวิจัยนะครับเผยว่านะครับน้ำผึ้งมีอนุมูลละอองเกสรขนาดเล็กอยู่เยอะเลยนะฮะ ซึ่งเมื่อร่างกายเจอสิ่งนี้ก็จะกระตุ้นให้ระบบคุ้มกันทำงานมากขึ้นนะครับ ส่งผลให้ร่างกายหลั่งสารฮิสตามีนน้อยลงนะฮะ อาการของโรคภูมิแพ้อากาศจึงบรรเทาลงได้นะครับ 10 นะครับน้ำผึ้งยังสามารถเพิ่มพลังงานให้กับร่างกายได้อีกด้วยนะครับ เพียงท่านดื่มน้ำผึ้งเพียง 1 ช้อนโต๊ะนะครับ ก็มีปริมาณคาร์โบไฮเดรตนะครับ 17 กรัมเลยทีเดียวนะฮะ ซึ่งเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนนะฮะที่อุดมไปด้วย กลูโคสและฟรุกโตสจากธรรมชาติแท้ๆนะครับ ดังนั้นร่างกายจึงสามารถดูดซึมพลังงานเหล่านี้เข้าสู่เส้นเลือดได้อย่างรวดเร็วนะครับ บูสต์พลังงานให้หายจากความเพลีย หรืออาการเหนื่อยล้าหลังที่ท่านออกกำลังกายหรือทำงานหนักๆก็ได้นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ 7 คุณประโยชน์ของน้ำผึ้งแสนหวานแสนอร่อยนะครับ ที่หลายๆ คนนั้นอาจจะไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีอยู่จริงนะฮะ หากคุณชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ใช่กดแชร์ หรือถ้าชอบมากๆนะครับ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของ m i w d o p p e r Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผม m i w d o p p e r Channel ต้องขอตัวลาไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ